มาติดตามกันนะคะสำหรับ TNN บันเทิงค่ะทางด้านของนฤมิตไพรด์นะคะร่วมกันกับทางกรุงเทพมหานครค่ะจัดงานเพื่อสร้างการยอมรับความหลากหลายทางเพศนะคะก็จะมีการเนรมิตถนนสีรุ้งอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะก็วางเป้าไว้ว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นผู้จัดงาน World Pride ในปี สองพันยี่สิบแปด ด้วยค่ะ
เหล่าคนดังที่มีความหลากหลายทางเพศได้มาร่วมแสดงความสามารถและวิสัยทัศน์ในการยกระดับความเท่าเทียมและสิทธิที่ควรได้รับ ภายในงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานบางกอกไพรด์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดโดยบริษัทนฤมิตไพรด์จำกัด ร่วมกับกรุงเทพมหานคร พร้อมภาคประชาสังคมและภาคเอกชน เพื่อสร้างการยอมรับความหลากหลายทางเพศในสังคมไทย เป็นกระบอกเสียงให้ได้รับความเท่าเทียมในสังคมไทยในทุกมิติและมีพื้นที่สร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมสำหรับชุมชน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส โดยปีนี้จะจัดงานยิ่งใหญ่กว่าเดิม ภายใต้แนวคิด Beyond Gender ประเด็นความเท่าเทียมทางเพศใดที่คุณอยากก้าวข้าม ชาวสีรุ้งจะได้ตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมบนเวทีฉลองความหลากหลายทางเพศ บริเวณหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ และการเดินขบวนพาเหรดสุดสร้างสรรค์ หก ขบวน จากแนวคิดสุขภาวะของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เพราะการมีสุขภาวะที่ดีสำคัญต่อคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นขบวนพาเหรดสนุกสนานและปลอดภัยกับคนทุกกลุ่ม เริ่มเดินตั้งแต่บริเวณแยกปทุมวัน และพบกับความพิเศษธงสีรุ้งยาวที่สุดในประเทศไทย โบกสะบัดใจกลางกรุงเทพ พร้อมส่งต่อการจัดงานไพรด์ทั่วประเทศไทยอีกมากกว่า ยี่สิบสอง ครั้งใน สิบสอง จังหวัด งานนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจให้หมุนเวียนในประเทศ โดยตั้งเป้าหมายในการเข้าร่วมเป็นเครือข่าย Rainbow Cities Network เพื่อพัฒนากรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกเพศ และคว้าโอกาสสำคัญในการพากรุงเทพเป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Pride ในปี สองพันยี่สิบแปด สำหรับงานบางกอกไพรด์ สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายนนี้ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ